คลิปนี้ก็จะมาฝากถึงน้องๆ หลายคนนะ ที่กำลังตัดสินใจไปอยู่ในบ้านแฟน มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ และก็พี่เองเคยตั้งปฏิญาณกับตัวเองว่า ถ้ามีแฟนจะไม่ไปอยู่จุดนั้นเด็ดขาด อย่างแรกคือแฟนเรานะ ตอนชวนเราไปอยู่ สารพัดหว่านล้อมทุกอย่างให้เราไปอยู่บ้านเขาให้ได้ ไม่อะไรก็ได้ สัญญาจะไม่หยิกไม่ไล่ แต่พอเริ่มเบื่อ มันจำไม่ใช่ได้แล้วว่าเคยสัญญาอะไรกับเราไว้มั่ง ต่อไปคือพ่อแม่แฟน เวลาเราดีกับแฟน อะไรอะไรก็ดีนั่นแหละ ทะเลาะกับแฟนเล็กๆ น้อยๆ อาจจะมองว่าปกป้องเรา แต่เมื่อไรที่เป็นเรื่องใหญ่วันไหนนะ ถือลูกเอง ไม่ว่าลูกเองอีผิดหรือว่าถูก เราก็เป็นหมาในสายตาเขาวันยังค่ำ แล้วสิ่งที่สำคัญนะ พี่แฟน น้องแฟน หลานแฟน หรือว่าญาติแฟน แตะต้องไม่ได้นะ